หลายครั้งที่เรารู้สึกว่า ชีวิตนี้ทำไมเหมือนต้องชดใช้บางอย่างอยู่เสมอ บางวันเหมือนถูกแรงบางอย่างผลักให้ต้องเจ็บซ้ำในเรื่องเดิมๆ ไม่ว่าจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน หรือเปลี่ยนทางเดินอย่างไร กรรมเก่าก็เหมือนเงาที่คอยตามมาไม่ห่าง แต่แท้จริงแล้ว กรรมไม่ได้อยู่ภายนอก มันอยู่ในใจเรานี่เอง ในความคิดที่เกิดซ้ำๆ ในความโกรธที่ไม่เคยดับ ในความยึดที่ไม่เคยวาง และตราบใดที่ใจยังไม่รู้ทันจิต วงจรของกรรมก็ยังทำงานอยู่เงียบๆ เหมือนลมหายใจที่เราไม่เคยสังเกต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต ถ้าเราเห็นจิต เห็นที่มาของความคิด เห็นต้นทางของความรู้สึก เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า กรรมไม่ได้มาครอบงำเรา แต่เราเองต่างหากที่ยังไม่หยุดสร้างมัน และเมื่อวันหนึ่งเราหยุดได้ หยุดเพราะรู้ไม่ใช่เพราะหนี นั่นคือวันที่กรรมเริ่มคลาย เพราะเมื่อรู้จิต กรรมก็หยุดทำงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรู้จิตพ้นกรรม สถานที่ที่จะพาคุณเดินทางกลับเข้าสู่ใจของตัวเอง ผ่านเสียงของธรรมะที่เรียบง่าย ลุ่มลึก และเต็มไปด้วยความเข้าใจ เพื่อให้คุณได้เห็นว่า การพ้นกรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เริ่มต้นจากการรู้ในขณะนี้เอง คืนนี้ขอให้เสียงแห่งธรรมนี้เป็นแสงสว่างที่ค่อยๆ พาใจคุณกลับมาสงบอีกครั้ง เมื่อเราพูดถึงคำว่ากรรม หลายคนมักนึกถึงสิ่งลึกลับที่ตามมาจากอดีต เหมือนพลังบางอย่างที่คอยตัดสินชะตาชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความจน ความรวย ความสุข หรือความทุกข์ เรามักเผลอคิดว่าเป็นผลของสิ่งที่เคยทำไว้ในภพก่อน โดยลืมไปว่า กรรมที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่อดีต แต่อยู่ตรงนี้ ในจิตที่กำลังคิด พูด และกระทำอยู่ทุกขณะของชีวิตนี้เอง ในพระพุทธศาสนา กรรมแปลตรงตัวว่าการกระทำ และสิ่งที่เป็นรากของกรรมทุกชนิดก็คือเจตนา หรือความตั้งใจที่เกิดขึ้นในใจของเรา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมังวทามิ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม หมายความว่า กรรมไม่ได้เริ่มจากมือที่ลงมือทำ หรือปากที่พูดออกไป แต่เริ่มจากจิตที่มีความคิดก่อนจะกระทำ ถ้าใจมีเมตตา การกระทำก็ออกมาในทางดี แต่ถ้าใจมีโทสะหรือโลภะ การกระทำก็ย่อมสร้างผลแห่งทุกข์ตามมาเสมอ ลองมองดูชีวิตประจำวันของเรา จะเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเริ่มจากจิต เช่น เวลามีใครพูดไม่ดีใส่เรา ถ้าจิตเกิดความโกรธทันที ใจก็จะผลักให้เราพูดตอบกลับด้วยถ้อยคำรุนแรง หรือบางครั้งอาจถึงขั้นลงมือทำร้ายกลับไป นั่นคือกรรมได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าในขณะเดียวกัน เรามีสติรู้เท่าทันว่า ตอนนี้ใจเราโกรธ เพียงเท่านั้น กรรมใหม่จะไม่เกิด เพราะเราไม่ปล่อยให้เจตนาชั่วเข้ามาครอบงำ การรู้ทันใจในขณะนั้นเอง คือการเห็นจิต และเมื่อเห็นจิต เราก็เห็นกรรมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเดิน จิตจึงเปรียบเหมือนโรงงานผลิตกรรมที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่รู้เท่าทัน มันจะผลิตทั้งกรรมดีและกรรมชั่วออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน บางครั้งเพียงแค่คิดอิจฉา คิดโกรธ หรือคิดทำร้าย แม้ยังไม่ได้พูดหรือทำ แต่ในใจนั้นได้เริ่มสร้างพลังของกรรมแล้ว เพราะทุกความคิดมีพลัง และพลังนั้นจะฝากร่องรอยไว้ในจิต เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงดิน แม้เราจะมองไม่เห็นทันที แต่เมื่อถึงเวลาก็จะงอกผลออกมาแน่นอน เพราะฉะนั้น กรรมจึงไม่ใช่สิ่งลึกลับที่อยู่ไกลตัว แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตที่หลงของเราในทุกวัน ถ้าเรายังไม่รู้จักจิต กรรมก็ยังทำงานอยู่เงียบๆ เหมือนเครื่องจักรที่หมุนต่อไป โดยไม่มีใครหยุดมัน การรู้จิตจึงเป็นเหมือนการเข้าไปเห็นเครื่องจักรนั้นอย่างชัดเจน เห็นกลไกที่ทำให้มันหมุน แล้วค่อยๆ ปลดสวิตช์ของมันทีละน้อย เมื่อเราฝึกสังเกตจิต จะเห็นว่าทุกการกระทำของเรามีแรงขับอยู่เบื้องหลังเสมอ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แม้แต่การยิ้ม การพูด หรือการนิ่งเงียบ ก็ล้วนมีเจตนาอยู่ในนั้น จิตที่มีเมตตาจะสร้างรอยยิ้มที่อ่อนโยน จิตที่มีความโลภจะพูดเพื่อหวังผล จิตที่มีความกลัวจะเลือกนิ่งเงียบเพื่อหลบเลี่ยง สิ่งเหล่านี้คือกรรมที่ละเอียดซึ่งเกิดขึ้นในทุกลมหายใจ และทั้งหมดล้วนเริ่มจากจิตที่คิด เมื่อเราเห็นจิต เราจะเริ่มเข้าใจว่าเหตุผลที่ชีวิตเราเป็นอย่างทุกวันนี้ไม่ได้มาจากสิ่งใดนอกจากสิ่งที่เราคิดและรู้สึกซ้ำๆอยู่ในใจ ถ้าใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว หรือความอิจฉา ชีวิตก็จะดึงดูดเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับพลังเหล่านั้น กลับมาให้เราเห็นอีกครั้ง เพื่อให้เราเรียนรู้ แต่ถ้าใจเริ่มเปลี่ยน เริ่มเห็น เริ่มรู้เท่าทัน กรรมก็จะค่อยๆคคลาย เพราะไม่มีพลังใหม่มาหล่อเลี้ยงให้มันทำงานต่อ ดังนั้นทางออกของกรรมไม่ใช่การหนี แต่คือการเห็นจิตอย่างตรงไปตรงมา เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้มาจากใครอื่น แต่มาจากใจเราที่ไม่เคยหยุดสร้าง เมื่อเห็นตรงนี้อย่างแจ่มชัด ใจจะเริ่มวาง จะเริ่มหยุด และในความหยุดนั้นเอง กรรมก็หยุดทำงาน เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งเริ่มที่จิต เมื่อจิตคิด กรรมก็เริ่มเดิน แต่เมื่อจิตรู้ทันตัวเอง กรรมก็หยุดเดินเช่นกัน การเห็นจิตคือจุดเริ่มต้นของการพ้นกรรม แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนพลาดจากความเข้าใจแท้จริง คือเข้าใจคำว่าเห็นจิตว่าต้องเพ่ง ต้องคิด ต้องวิเคราะห์ ต้องทำอะไรบางอย่างให้มันเกิด ทั้งที่แท้แล้ว การเห็นจิตไม่ใช่การคิดถึงจิต แต่คือการรู้ขณะที่จิตกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น เป็นการรู้แบบเรียบง่าย เรียบเฉย แต่ชัดเจน ว่าในขณะนี้จิตกำลังเป็นอย่างไร เวลาเราบอกว่าเห็นจิต มันไม่ใช่การเห็นด้วยตา แต่คือการรู้ด้วยใจ เช่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น แล้วเรารู้ทันว่านี่คือความโกรธ เพียงเท่านี้จิตก็เริ่มแยกออกจากความโกรธทันที เหมือนคนที่ยืนดูไฟ แล้วรู้ว่าไฟร้อน เขาจะไม่เอามือไปจับไฟ เพราะเห็นแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่ต้องพยายามห้าม ไม่ต้องพยายามดับ ไฟก็ดับของมันเองเมื่อไม่มีเชื้อฟืนใหม่ นี่แหละคือการเห็นจิตที่แท้จริง จิตของคนเรามีธรรมชาติที่ปรุงอยู่ตลอดเวลา เหมือนคลื่นในทะเลที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว คลื่นหนึ่งยังไม่ทันซา อีกคลื่นก็เริ่มขึ้นมาใหม่ เมื่อโกรธจบ ความเสียใจก็มา เมื่อกลัวจบ ความอยากก็เกิดต่อ วงจรนี้หมุนอยู่ทั้งวัน ทั้งคืน โดยเราแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นเช่นนั้น และนั่นแหละคือเหตุที่กรรมยังทำงานอยู่ตลอด เพราะจิตไม่เคยหยุดปรุง แต่เมื่อใดที่เรามีสติเห็นความคิดและอารมณ์ในขณะที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เช่น เห็นความโกรธตอนมันเริ่มต้น ไม่ใช่ตอนมันระเบิดออกไป หรือเห็นความโลภตั้งแต่ยังเป็นแค่ความอยากเล็กๆในใจ ไม่ใช่ตอนมันกลายเป็นการแย่งชิงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อนั้นแหละ วงจรของกรรมจะเริ่มชะงัก เพราะจิตได้กลับมามีผู้รู้อยู่ตรงกลาง ผู้รู้ในที่นี้ไม่ใช่ใครอื่น คือใจเดิมแท้ของเรานั่นเอง ใจที่แค่รู้โดยไม่ต้องเข้าไปปรุงแต่ง ไม่ต้องเข้าไปตัดสินว่าดีหรือชั่ว เพียงแค่รู้ว่านี่คือความโกรธ นี่คือความโลภ นี่คือความหลง รู้โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เมื่อใจรู้เช่นนี้ ความปรุงแต่งจะค่อยๆดับลงเอง เพราะจิตที่รู้เท่าทัน ย่อมไม่หลงตามจิตที่ปรุง มันเหมือนเครื่องจักรผลิตกรรมที่หมุนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้ทัน เราเหมือนไปถอดปลั๊กออก เครื่องจักรยังอยู่ แต่ไม่ทำงานอีกต่อไป จิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีสติรู้เท่าทัน ความคิดยังเกิดได้ อารมณ์ยังเกิดได้ แต่ไม่มีแรงส่งให้กลายเป็นการกระทำใหม่ ไม่มีพลังให้สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีก การเห็นจิตไม่ใช่การห้ามตัวเองไม่ให้โกรธ ไม่ให้คิด ไม่ให้ทุกข์ เพราะการห้ามนั้นคือการสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรู้เท่าทัน เห็นความโกรธเป็นความโกรธ เห็นความทุกข์เป็นความทุกข์ เห็นแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เมื่อรู้เฉยๆเช่นนี้ ใจจะเริ่มเบา เพราะมันไม่เข้าไปเป็นผู้ร่วมในเหตุการณ์อีกต่อไป นี่แหละคือการหยุดวงจรกรรม โดยไม่ต้องพยายาม เพราะไม่ต้องไปต่อสู้กับกรรม ไม่ต้องหาทางหนีกรรม ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย แค่เห็นมันอย่างที่เป็น กรรมก็เริ่มหยุด เพราะกรรมต้องการผู้ทำเพื่อให้มันหมุนต่อ แต่เมื่อผู้ทำนั้นกลายเป็นผู้รู้ วงจรก็ขาดทันที เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์ ความโกรธ ความกลัวล้วนเกิดขึ้นได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นของเราอีกต่อไป เหมือนฟ้าที่มีก้อนเมฆผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป ฟ้าไม่เคยทุกข์กับเมฆ เพราะฟ้าแค่รู้ว่ามีเมฆมา แล้วเดี๋ยวมันก็ไป จิตของเราก็เช่นกัน ถ้ามันรู้เท่าทันตัวเอง มันก็จะอยู่เหนือทุกสิ่งที่เกิดในนั้น เพราะสุดท้ายแล้ว การเห็นจิตไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แต่คือการยอมให้ทุกสิ่งเป็นไป แล้วรู้มันตามจริง เมื่อรู้ชัดโดยไม่เข้าไปปรุง กรรมก็หมดเชื้อให้ทำงานต่อไป เหมือนคำที่ว่า เมื่อรู้ว่าไฟร้อนก็ไม่จับไฟอีกต่อไป เมื่อรู้จิตก็ไม่สร้างกรรมอีกต่อไป เพราะผู้รู้ย่อมไม่ตกอยู่ใต้การครอบงำของสิ่งใดอีกแล้ว สติคือคำสั้นๆ ที่หลายคนได้ยินบ่อยในทางธรรมะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือพลังที่ละเอียดและทรงอานุภาพที่สุดในการหยุดวงจรของกรรม เพราะสติไม่ใช่แค่การตั้งใจ หรือการพยายามจดจำอะไรบางอย่าง แต่คือการรู้ทันในขณะนี้ รู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจ ก่อนที่มันจะกลายเป็นการกระทำที่สร้างผลต่อชีวิตของเรา ลองสังเกตดูในชีวิตประจำวัน เรามักสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวในช่วงวินาทีสั้นๆ ระหว่างความรู้สึกและการตอบสนอง เช่น เวลาขับรถแล้วมีคนตัดหน้า จิตที่ยังไม่ฝึกย่อมเกิดความโกรธทันที ปากอาจด่า มืออาจบีบแตรแรง หรือแม้แต่ในใจก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาในทันที ทั้งหมดนั้นคือกรรมใหม่ที่เกิดจากการขาดสติ เพราะเราไม่ทันเห็นว่าใจได้ถูกอารมณ์โกรธเข้าครอบงำแล้ว แต่ถ้าในจังหวะเดียวกันนั้น เรามีสติรู้ทันเพียงเสี้ยววินาทีว่า นี่คือความโกรธที่กำลังเกิดขึ้นในใจ ความโกรธนั้นจะเริ่มชะลอลงทันที เหมือนรถที่กำลังวิ่งด้วยแรงเฉื่อย แล้วมีมือหนึ่งมากดเบรกไว้ เราจะไม่รีบตอบสนอง ไม่รีบพูด ไม่รีบทำอะไร สตินั้นเองคือประตูที่หยุดกรรมไว้ก่อนมันจะเริ่มทำงาน อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น เวลามีใครพูดจาไม่ถูกใจเรา ถ้าไม่มีสติใจจะรีบปรุงทันทีว่า เขาดูถูกฉัน หรือเขาไม่ให้เกียรติฉัน แล้วเราก็พูดกลับด้วยอารมณ์ คำพูดนั้นอาจสร้างความบาดหมาง ความขัดแย้ง หรือแม้แต่ความเสียใจที่ย้อนกลับมาภายหลัง แต่ถ้าในขณะเดียวกันนั้น เรารู้ทันว่า ตอนนี้ใจเรากำลังโกรธกำลังรู้สึกไม่พอใจ แล้วเลือกที่จะนิ่ง รู้เฉยๆ ไม่ต้องกดทับ ไม่ต้องปกป้องตัวเอง เพียงเท่านี้กรรมใหม่ก็ไม่เกิด เพราะเจตนาชั่วได้ไม่ถูกส่งออกไปทางวาจาและกาย สติไม่ได้ทำให้เราไม่รู้สึก ไม่ใช่การทำให้ใจแข็ง หรือไม่สนใจสิ่งรอบตัวเลย แต่สติทำให้เรารู้เท่าทัน ความรู้สึกที่กำลังเกิดอยู่ โดยไม่หลงตามมันไป เช่น เมื่อกลัวก็รู้ว่านี่คือความกลัว เมื่อโกรธก็รู้ว่านี่คือความโกรธ เมื่อเศร้าก็รู้ว่านี่คือความเศร้า แค่รู้เฉยๆ โดยไม่ผลักไส ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม ความรู้สึกเหล่านั้นจะอ่อนกำลังลง และค่อยๆ จางหายไปเอง เพราะในความจริงแล้ว ความรู้สึกทั้งหลายไม่เคยอยู่ได้นาน ถ้าไม่มีเชื้อจากความคิดไปเลี้ยงมัน แต่สิ่งที่เรามักทำคือ คิดต่อจากความรู้สึกนั้น เช่น โกรธแล้วคิดว่า เขาไม่น่าทำแบบนี้เลย หรือเราจะเอาคืนให้ได้ ความคิดต่อเนื่องนี้เอง คือเชื้อเพลิงที่ต่อชีวิตให้กรรมใหม่ แต่เมื่อมีสติรู้ทันตั้งแต่ต้น ความคิดนั้นจะไม่ทันได้ขยายวงจรของกรรม ก็ถูกตัดขาดในทันที การมีสติในชีวิตประจำวัน จึงเป็นการฝึกหยุดกรรมอย่างแท้จริง ไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัด หรือปลีกวิเวกในป่า เพราะทุกสถานการณ์ในชีวิตคือสนามฝึกสติได้ทั้งหมด การพูด การเดิน การกิน การทำงาน การขับรถ การอยู่กับคนที่เรารัก หรือคนที่เราไม่ชอบ ทุกขณะมีโอกาสให้เราเห็นจิต และเมื่อเห็นจิต เรากำลังหยุดกรรมอยู่ตรงนั้น ลองคิดดู ถ้าเราสามารถรู้ทันความคิดก่อนมันจะกลายเป็นคำพูด เพียงหนึ่งวินาที เราอาจหลีกเลี่ยงคำที่ทำร้ายคนอื่นได้หนึ่งคำ ถ้ารู้ทันความรู้สึกก่อนมันจะผลักให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงหนึ่งวินาที เราอาจหลีกเลี่ยงการกระทำที่นำไปสู่ความเสียใจได้หนึ่งครั้ง และนั่นหมายความว่าหนึ่งวินาทีแห่งสติสามารถหยุดหนึ่งกรรมได้จริงในชีวิต เพราะในความเป็นจริง กรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งใหญ่โต แต่มันเกิดจากวินาทีเล็กๆ ที่เราเผลอใจไปกับอารมณ์ เมื่อเราฝึกมีสติอยู่เสมอ เราก็เหมือนคนที่มีประตูอยู่หน้าจิต ประตูนี้จะเปิดเมื่อเราลืมตัว แต่จะปิดทันทีเมื่อเรารู้ตัว และตราบใดที่ประตูนั้นปิด กรรมใหม่ก็ไม่อาจเข้ามาได้ ดังนั้นการฝึกสติไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือการปิดประตูกรรมในชีวิตจริงทุกวัน และเมื่อฝึกมากขึ้น สตินั้นจะกลายเป็นนิสัยของใจทำให้เรารู้ทันก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำ นั่นคือความอิสระอย่างแท้จริง เพราะเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดหรืออารมณ์อีกต่อไป รู้ก่อนคิดหนึ่งวินาที กรรมก็หยุดก่อนเกิดหนึ่งกรรม นี่ไม่ใช่คำเปรียบเทียบ แต่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยใจของเราเอง เมื่อสติอยู่ กรรมย่อมดับ และในความรู้ตัวนั้นเอง คืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต เมื่อเราฝึกมาจนถึงจุดหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นของเราเลยสักอย่าง ความโกรธที่เคยเผาใจ ความกลัวที่เคยกัดกิน ความโลภที่เคยผลักให้เราวิ่งตาม ทุกอย่างล้วนเป็นเพียงอาการของจิตที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็ดับไปเหมือนคลื่นที่กระเพื่อมบนผิวน้ำ ในยามที่เราเห็นเพียงคลื่น เราจะรู้สึกว่าน้ำทั้งผืนกำลังปั่นป่วน เหมือนใจทั้งดวงกำลังทุกข์ด้วย แต่เมื่อเรามองลึกลงไปใต้คลื่น จะพบว่าท้องน้ำแท้จริงนั้นยังคงนิ่งและใสอยู่เสมอ ไม่เคยสั่นไหวเลยแม้แต่น้อย คลื่นมีขึ้นก็เพราะลมพัดมา แล้วมันก็หายไปเมื่อแรงลมหมด แต่ทะเลไม่ได้ไปไหน ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเดือดร้อนกับสิ่งที่เกิดบนผิวน้ำ จิตแท้ของเราก็เช่นกัน สิ่งที่เรียกว่ากรรมทำงานอยู่บนระดับของคลื่น ระดับของความคิด อารมณ์ และการปรุงแต่งของใจ แต่เมื่อใจเริ่มรู้เท่าทัน เห็นว่าทุกอย่างเพียงผ่านมา จิตก็เริ่มกลับเข้าสู่ธรรมชาติเดิมที่นิ่ง เฉย และใสสะอาด เมื่อถึงจุดนี้ กรรมไม่อาจแตะต้องจิตนั้นได้อีก เพราะกรรมต้องอาศัยผู้ยึดจึงจะทำงานได้ แต่เมื่อไม่มีผู้ยึด กรรมก็เหมือนลูกศรที่ยิงไปในอากาศ มันไม่มีเป้าให้ตกกระทบ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเห็นความว่างคือการไม่คิด ไม่รู้สึก หรือหลีกหนีจากโลก แต่แท้จริงแล้ว ความว่างในทางธรรม หมายถึงการเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น โดยไม่มีตัวเราหรือความอยากเข้าไปแทรก เช่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เราเห็นมันชัดๆ ว่าเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดจากการไม่พอใจ เมื่อรู้เช่นนี้ ความโกรธนั้นก็จะไม่มีแรงพอจะผลักให้เราพูดหรือทำอะไร เพราะใจที่เห็นย่อมไม่ตกไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน ใจที่เห็นเช่นนี้ เรียกว่า ใจที่รู้เฉยๆ ไม่ใช่เฉยเพราะไม่รู้สึก แต่เฉยเพราะเข้าใจและไม่หลง เหมือนเรายืนอยู่ริมฝั่ง ดูคลื่นซัดเข้ามาแล้วถอยออกไป เราต้องไม่ไปห้าม ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องกลัวว่าจะจมน้ำ เพราะเรารู้แล้วว่า คลื่นไม่ใช่ทะเล จิตที่รู้ก็เช่นเดียวกัน มันแค่เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงนี้ชัดขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ทั้งหมดที่เรามีไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากการยึดถือในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก ความโกรธไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่การยึดว่าฉันโกรธต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ความกลัวไม่ได้ทำร้ายเรา แต่การคิดซ้ำๆว่าฉันกลัวทำให้มันไม่จบสิ้น แต่เมื่อใจเห็นว่าทั้งโกรธและกลัวก็เป็นเพียงอาการของจิตที่มาแล้วก็ไป ใจก็จะวางลงอย่างเป็นธรรมชาติ การเห็นความว่างในจิตไม่ใช่การฝึกให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในใจ แต่คือการฝึกให้ไม่หลงในสิ่งที่เกิดต่างหาก เราไม่สามารถห้ามคลื่นในทะเลไม่ให้เกิดได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะไม่หวั่นไหวกับมัน เหมือนพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป การรู้ตรงนี้ด้วยใจจริง คือการเห็นธรรม และในขณะที่ใจเห็นเช่นนี้ กรรมใดๆก็หมดเชื้อจะก่อผล เพราะจิตไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าของอีกต่อไป จิตที่เห็นความว่างไม่ใช่จิตที่ว่างเปล่า แต่คือจิตที่เต็มด้วยความรู้ตัว เต็มด้วยสติ เต็มด้วยความเข้าใจในความไม่เที่ยง เต็มจนไม่มีที่ว่างให้ความยึดถือเข้ามาครอบงำ เมื่อไม่มีที่ให้กรรมเข้าแทรก วงจรของกรรมก็จบลงตรงนั้นเอง ในที่สุดเราจะพบว่าความพ้นกรรมไม่ได้อยู่ที่การหนีจากโลก ไม่ได้อยู่ที่การหยุดคิดหรือทำอะไร แต่คือการเห็นใจที่รู้อยู่เหนือสิ่งทั้งปวง ใจนั้นจะไม่ถูกคลื่นของอารมณ์และกรรมพัดพาอีกต่อไป มันจะนิ่ง ใสและเบา เหมือนท้องทะเลที่สงบใต้ผิวน้ำ เพราะแท้จริงแล้ว คลื่นย่อมไม่กวนทะเลที่นิ่ง เหมือนกรรมย่อมไม่กวนใจที่รู้ และเมื่อใจนั้นรู้ได้อย่างแท้จริง กรรมทั้งปวงก็หมดทางเข้ามาผูกพันอีกต่อไป เมื่อถึงจุดหนึ่งของการฝึก เราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า การพ้นกรรมไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ ไม่ใช่รางวัลปลายทางที่ได้จากการปฏิบัติไปนานๆ หรือการทำบุญมากพอ แต่คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวนี้ ในขณะจิตที่รู้ตัว เพราะกรรมไม่ได้อยู่ที่เวลา มันอยู่ที่ความไม่รู้ และเมื่อความรู้ตัวเกิดขึ้น ความไม่รู้ก็สลาย กรรมจึงหมดเชื้อทันทีในขณะนั้นเอง หลายคนเข้าใจว่าการพ้นกรรมต้องไปแสวงหา ต้องใช้เวลา ต้องทำให้ได้ ต้องเป็น ต้องมี แต่ในความจริงแล้ว การพ้นกรรมไม่ได้เกี่ยวกับการทำอะไรเลย มันเกี่ยวกับการเห็นต่างหาก เพราะกรรมเกิดจากการหลง เมื่อเห็นความหลงดับ วงจรก็จบ กรรมที่เคยทำไว้ในอดีต จะยังให้ผลตามเหตุปัจจัยของมัน เหมือนลูกศรที่ถูกยิงออกไปแล้ว แต่เมื่อผลนั้นผ่านไป ไม่มีการยิงลูกศรใหม่อีก กรรมเก่าก็หมดสิ้นไปเอง โดยไม่ต้องแก้ ใจที่รู้จิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ จึงไม่ต้องคอยระแวดระวัง ไม่ต้องคอยเพ่ง ไม่ต้องบังคับให้รู้ เพราะมันรู้ของมันเอง เหมือนดวงตาที่เปิด ย่อมเห็นโดยไม่ต้องพยายามให้เห็น หรือเหมือนน้ำที่ใสสะอาดโดยธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามให้ใส แค่หยุดกวนน้ำ ความใสก็ปรากฏเอง ความรู้ตัวในใจก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกความคิด ความยึด ความอยากปกคลุมไว้ เมื่อใจเริ่มรู้ตัวอย่างต่อเนื่อง ความคิดที่เคยพาให้ใจหลง ก็จะเริ่มอ่อนกำลังลง ความโกรธที่เคยแรงก็จะกลายเป็นเพียงอารมณ์ชั่วครู่ ความกลัวที่ครอบงำก็จะกลายเป็นเพียงเงาที่ลอยผ่าน และเมื่อจิตเห็นทุกสิ่งตามจริง ความอยากจะหายไปโดยไม่ต้องห้าม เพราะไม่มีอะไรน่าจับ ไม่มีอะไรน่าปล่อย เห็นหมด เห็นชัด เห็นว่าทั้งหมดนี้ก็แค่สิ่งที่เกิดแล้วดับ ไม่เห็นเช่นนี้ กรรมก็ไม่มีที่ตั้งอีกต่อไป ใจที่พ้นกรรมจึงไม่ใช่ใจที่หนีโลก ไม่ใช่คนที่ต้องละทิ้งบ้าน ละทิ้งงาน หรือปลีกวิเวกในป่า แต่คือใจที่อยู่ท่ามกลางโลกนี้ได้ โดยไม่ถูกร้อยรัด เพราะเห็นว่าทุกสิ่งในโลกก็เป็นเพียงธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เหมือนฝนที่ตกแล้วหยุด เหมือนแดดที่ส่องแล้วคล้อยไป ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดควบคุม ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา เพราะการเห็นธรรมไม่ได้หมายถึงการเห็นคำสอน แต่คือการเห็นความจริงของจิตนี้เอง เห็นว่าทุกสิ่งเกิดจากเหตุ และดับไปเมื่อสิ้นเหตุ เห็นว่ากรรมเป็นเพียงกลไกแห่งเหตุและผล ไม่ใช่คำตัดสิน ไม่ใช่การลงโทษ และไม่ใช่พลังลึกลับที่ต้องหวาดกลัว แต่เป็นสิ่งที่ทำงานตามธรรมชาติของจิต เมื่อไม่มีผู้ปรุง ไม่มีผู้ยึด กรรมก็ไม่มีตัวตน เมื่อถึงตรงนี้ใจจะเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การพ้นกรรมไม่ได้หมายถึงการหยุดรับผลของกรรมเก่า เพราะสิ่งที่ทำไว้แล้วย่อมให้ผลแน่นอน แต่หมายถึงการไม่สร้างกรรมใหม่ ขณะที่รับผลนั้นอยู่ เช่น เมื่อผลกรรมเก่ามาในรูปของความทุกข์ ใจไม่หลงตาม ไม่โกรธ ไม่ปฏิเสธ ไม่สร้างเวรใหม่ซ้ำลงไปอีก วงจรจึงหยุดตรงนั้นเอง จิตที่พ้นกรรมจึงไม่หนีสิ่งใด ไม่กลัวสิ่งใด ไม่หวังสิ่งใด มันอยู่ได้กับทุกสิ่ง เห็นความเกิดเป็นธรรมดา เห็นความดับเป็นธรรมดา และอยู่กับสิ่งทั้งสองอย่างเท่าเทียม เพราะมันรู้แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดจริงแท้ ไม่มีอะไรให้ต้องยึด ไม่มีใครให้ต้องแบก ทุกสิ่งเป็นเพียงการเกิดขึ้นและดับไปของธรรมชาติเท่านั้นเอง เมื่อความรู้ตัวกลายเป็นธรรมชาติของใจ ชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนจากภายในโดยไม่ต้องพยายาม เราจะไม่ต้องหนีความทุกข์อีกต่อไป เพราะเห็นแล้วว่าทุกข์ก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดแล้วดับ เราจะไม่ต้องแสวงหาความสุขอีกต่อไป เพราะเข้าใจแล้วว่า ความสุขก็เกิดแล้วดับเช่นเดียวกัน ใจจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง ในที่สุดเราจะเข้าใจอย่างสงบว่า รู้จิตไม่ใช่เพื่อหลบกรรม แต่เพื่อเห็นว่ากรรมไม่มีตัวตนเลยตั้งแต่ต้น เมื่อเห็นเช่นนี้ ทุกสิ่งก็คลี่คลายเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพราะความรู้ตัวคือธรรมชาติของความพ้นกรรมอยู่แล้ว เมื่อเราเดินทางมาถึงที่สุดของการเรียนรู้เรื่องรู้จิตพ้นกรรม เราจะเริ่มมองเห็นอย่างชัดเจนว่า ธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเลย มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปค้นหาจากภายนอก หรือสิ่งที่ต้องรอให้ใครมามอบให้ แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเรานี่เอง อยู่ในทุกขณะที่เรารู้ทันจิตที่กำลังคิด จิตที่กำลังรู้สึก และจิตที่กำลังปรุงแต่ง เมื่อเราเริ่มเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตเกิดจากจิต เราจะไม่โทษใครอีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่า ความสุขหรือความทุกข์ไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากการที่ใจเราไปปรุงโลกขึ้นมาเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุ และใจที่เห็นเหตุย่อมไม่ตกอยู่ในผลอีกต่อไป นี่แหละคือจุดที่กรรมเริ่มหยุดทำงาน ในแต่ละวันเราอาจยังเผลอ ยังหลง ยังปรุงอยู่ แต่นั่นไม่ใช่ความผิดพลาดของการปฏิบัติ เพราะแม้แต่การรู้ว่าเผลอ ก็เป็นการกลับมาสู่ความรู้ตัวแล้วทุกครั้ง การรู้เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือการฝึกใจให้ค่อยๆหยุดสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว เมื่อเรารู้จิตเห็นใจตามจริง ความโกรธจะไม่กลายเป็นเวร ความกลัวจะไม่กลายเป็นกำแพง ความอยากจะไม่กลายเป็นเครื่องพันธนาการอีกต่อไป ใจจะค่อยๆคืนสู่ธรรมชาติเดิมของมัน สงบ ใส และอิสระ ไม่ต้องพยายามดับทุกข์ เพราะเห็นแล้วว่าทุกข์ไม่เคยมีตัวตนจริง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่ใจหยุดสร้างกรรมอย่างแท้จริง เราจะเข้าใจด้วยตนเองว่า พ้นกรรมไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีไปที่ใด แต่คือการอยู่ตรงนี้ อย่างรู้ อย่างเข้าใจ และอย่างวาง ทุกสิ่งยังคงเป็นอย่างเดิม โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิม แต่ใจที่เห็นตามจริง จะไม่หมุนไปกับโลกอีกต่อไป เพราะแท้จริงแล้ว รู้จิตคือทางเดียวที่พาออกจากกรรม และในความรู้ตัวนั้นเอง คืออิสรภาพอันเงียบสงบ ที่ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องหนี และไม่ต้องแสวงหาอีกต่อไป ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังในวันนี้ เป็นแสงแห่งสติที่ค่อยๆส่องใจให้สว่างในทุกลมหายใจ ให้เรารู้จิตของตนเองอย่างอ่อนโยน เข้าใจ และเป็นอิสระจากกรรมทั้งปวง สวัสดีครับ